ก้อยเครื่องใน พี่น้องมา มีตับ ผ้าขี้ริ้ว คันแทนา บ่ได้กินโดนแล้ว มา แซ่บๆ หยาบแต่อร่อย ขิงอ่อน เพิ่มความเผ็ดขึ้นไปอีก หยาบ จะแซ่บ ขิงอ่อนต้องเอาไปดองเนาะ ดองคือจะแซ่บ เผ็ด